สนุกคิด Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on. สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
โอ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
้ อุตส่าห์ตกตั้งนาน ไม่ได้อะไรเลย
แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่
เซ็งไก่ กระตากระตาโอ้
อ นั่งตกอยู่นานจนครูแทบเบื่อ
อืมเซ็ง โอ้ย
ว่า เฮ้ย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 เด็กๆช่วยหน่อยเฮ้ยไม่ปลากินสงสัยได้ปลาตัวโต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 
โอ้ครูคะต้องเป็นปลาตัวใหญ่มากๆแน่เลยไม่ใช่ปลาตัวเล็กแน่นอนดูจากเบ็ดแล้วโอ้โห
ค่ะครูพยายามดึงเข้านะคะครูเร็วๆค่ะ อีกนิดนึงก็ขึ้นแล้วค่ะ
ครูหย่อนเบ็ดไม่ถึงสองนาทีเนี่ย แชมป์หย่อนเบ็ดตั้งนานอ่ะ ยังไม่ได้สักตัวครูได้มาโอ้โห
โหครูเป็นมืออาชีพเรื่องตกปลาอยู่แล้วแค่นี้เหรอจิ๊บจิ๊บเฮ้ยดึงขึ้นมาดิเร็วเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยโอ้โหเฮ้ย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 นี่ไง
ฮะ เฮ้ยครูทำไมปลาหน้าตาเป็นแบบนี้อะ
นึกว่าปลาตัวใหญ่
เอ๊ะจริงๆแล้วครูจะบอกว่าครูอะตกปลาไม่เป็นหรอกโธ่ครูก็แกล้งๆไปงั้นแหละโอ
แหมค้รูนี่ก็ลงทุนรองเท้าเนาะ
เอาละเบื่อแล้วครูว่าตกปงตกปลาเนี่ยครูไม่ชอบแล้วไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าไหม
อืมก็ได้ค่ะ
แชมป์ก็เห็นด้วยครับ
เออ
เฮ้ย ครูคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ
นั่นมันประตูระบายน้ำนี่คะ
ก็ประตูระบายน้ำสิใครว่าประตูบ้านถามอะไรแปลกๆโอ้
ครูหนูว่ารู้แล้วค่ะว่ามันน่ะเป็นประตูระบายน้ำ
อ่ะ
แต่ว่า ประประตูระบายน้ำมันมีไว้ทำไมอะคะ
ก็ประตูระบายน้ำมีไว้สำหรับระบายน้ำเนี่ยลงสู่ทะเลเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยยังไงล่ะลูก
เออเกิดอุทกภัยเหรอคะ
เออ
นาราจะเริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าอุทกภัยเนี่ยมันคืออะไร
นั่นไง งานเข้าแล้วครับ <laughs> อุทกภัยคืออะไร
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้สงสัยงานคงเข้าครูวิทยาเต็มๆเลยเลยครับ กับคำถามของเด็กๆเรื่องน้ำท่วม แต่ด้วยความเป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้ด้วยจิตวิญญาณ ก็ทำให้ครูวิทยาของเราไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับคำถามของเด็กๆสักนิดเดียวเลย งั้นวันนี้รายการช่างคิดช่างสังเกตเสนอตอนภัยพิบัติจากวารีแต่ก่อนที่จะรู้ว่าอุทกภัยคืออะไรนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าน้ำหลากและก็น้ำท่วมกันก่อนนะครับ คำว่าน้ำหลากหมายถึงการที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งมีปริมาณน้ำมากกว่าปกติในบริเวณที่สามารถกำหนดขอบเขตได้อยู่เป็นประจำส่วนคำว่าน้ำท่วมหมายถึงการที่มีปริมาณน้ำมากกว่าปกตินอกพื้นที่ที่จะกำหนดได้และก็ไม่สามารถทำการระบายน้ำออกได้ทันด้วยครับก่อให้เกิดการท่วมขังตามพื้นที่ต่างๆครับแต่คำว่าน้ำมากนั้นหมายถึงการที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งมีปริมาณน้ำไหลผ่านมากกว่าปกติแต่สามารถระบายน้ำได้ทันครับไม่ทำให้เกิดการท่วมขังแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินด้วยนะครับซึ่งสาเหตุนั้นก็มาจากปริมาณของน้ำฝนที่ตกลงมามากนั่นเองซึ่งจะมีปริมาณมากหรือน้อยอันนี้ก็ต้องดูกันที่ต้นทางแล้วนะครับส่วนความหมายของอุทกภัยที่น้องนาดาอยากรู้นั้นคืออะไรก็ต้องรบกวนครูวิทยาช่วยตอบแล้วล่ะครับผม
งานเข้าอีกแล้วเด็กๆ <laughs> ฮะ
โอ้ยครูรีบตอบมาเลยครับอยากรู้จะแย่อยู่แล้วว่าอุทกภัยนี่คืออะไร
ไม่ต้องสงสัยครูนะมีคำตอบให้อยู่แล้วอุทกภัยคือภัยที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจาก น้ำเป็นสาเหตุนั่นเองหมายถึง การที่มีปริมาณน้ำนะครับผมในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมากจนเกินไปจนพื้นที่นั้นไม่สามารถรับเอาไว้ได้นะครับผมการเกิดอุทกภัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากน้ำท่วมนั่นเองโดยแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ๆคือหนึ่งนะครับผม น้ำท่วมขังสอง น้ำท่วมฉับพลันนั่นเองนะครับอืม
น้ำท่วมฉับพลันนะครับเป็นภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในพื้นที่เนื่องจากว่าฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ซึ่งมีความชันมากแล้วก็มีคุณสมบัติในการกักเก็บหรือว่าต้านน้ำได้น้อยครับซึ่งลักษณะการไหลของน้ำนั้นก็จะเป็นน้ำที่ไหลจากภูเขาลงมาสู่เบื้องล่างอย่างฉับพลัน น้ำท่วมขังเป็นสภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนื่องจากระบบระบายน้ำนั้นไม่มีประสิทธิภาพครับก็เลยทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมขังพื้นที่ต่างๆซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็บริเวณชุมชนเมืองใหญ่ๆแต่ว่าจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับซึ่งเกิดจากฝนตกหนักณบริเวณนั้นๆติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันหรือว่าเกิดจากสภาวะน้ำล้นตลิ่ง
คุณครูคะ ในเมื่อน้ำท่วมเนี่ยมีสองแบบด้วยกัน
อืม
แล้วสาเหตุการเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะสองแบบนี้
ถ้าน้ำท่วมมีสองแบบสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมก็ต้องมีสองแบบเหมือนกันสิจ๊ะ
อืมแล้วมันแตกต่างกันมากไหมล่ะครับ
อืม อืมก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะแล้วสองสาเหตุใหญ่ๆเลยนะคือ สาเหตุที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติสองคือสาเหตุที่เกิดขึ้นจากน้ำมืออย่างมนุษย์ของพวกเรานี่แหละอืม
สาเหตุที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมีอะไรบ้างเหรอคะครู
สาเหตุน้ำท่วมจากธรรมชาตินะครับก็จะมีอย่างเช่นฝนตกหนักนะครับผมหิมะหรือว่าเป็นน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือนะละลายนะจ๊ะน้ำทะเลหนุนหรือว่าแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้จ้ะ อืม
เราลองมาฟังสาเหตุแรกนะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมโดยธรรมชาติกันก่อนครับนั่นก็คือฝนตกหนักนั่นเองถ้าหากว่ามีสาเหตุมาจากพายุหมุนเขตร้อนลมมรสุมมีกำลังแรงอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุมูลฐานหลายยุคหลายสมัยแล้วล่ะนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยโอ้โหตกนานถึง สามสี่ วันเลยทีเดียวจนกระทั่งปริมาณน้ำสะสมมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็จะส่งผลให้น้ำเอ่อล้นท่วมขังขึ้นมาได้เหมือนกันครับสาเหตุที่สองนั้นก็คือหิมะหรือว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายครับซึ่งในเขตหนาวทางตอนเหนือของโลกทั้งทวีปยุโรปอเมริกาเหนือและก็เอเชียตามเทือกเขาสูงเนี่ยก็จะมีหิมะหรือว่าน้ำแข็งปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมากตลอดปีแล้วก็สะสมมากขึ้นในฤดูหนาวครับแต่ทีนี้พอมาถึงในคราวฤดูร้อนขึ้นมาโอ้ยอุณหภูมิมันก็สูงขึ้นใช่ไหมหิมะและน้ำแข็งบางส่วนก็ต้องละลายลงกลายเป็นน้ำแล้วบางครั้งล่ะครับโอ้โหละลายมากจนกระทั่งเกิดน้ำท่วมได้ส่วนสาเหตุที่สามก็คือผลจากน้ำทะเลหนุนในระยะที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อยู่ในแนวที่ทำให้ระดับน้ำทะเลขึ้นสูงสุดเลยนะครับน้ำจะหนุนให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นอีกมากเลยครับทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งและก็ท่วมเป็นบริเวณกว้างแต่ถ้าภาวะน้ำทะเลหนุนเนี่ยสามารถจะไหลลงสู่ทะเลได้ทันอันนี้ก็จะไม่ก่อให้เกิดการเอ่อล้นของน้ำแล้วก็ไม่ทำให้น้ำท่วมครับผมสำหรับสาเหตุสุดท้ายเลยก็คือผลจากการไหวของแผ่นดินหรือว่าภูเขาไฟระเบิดครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าภูเขาไฟบนบกและภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดขึ้นมานั่นแหละแล้วน้องๆยังจำเหตุการณ์สึนามิได้ไหมครับ นั่นก็เป็นผลมาจากการเกิดแผ่นดินไหวในระดับที่รุนแรงมากนะครับก็คือตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ ขึ้นไปตามมาตราริกเตอร์โดยที่มีจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ใต้พื้นท้องมหาสมุทรหรือว่าที่บริเวณใกล้ชายฝั่งทะเลซึ่งอันนี้ก็จะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเลยนะครับทำให้มวลน้ำในมหาสมุทรเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวไปเป็นคลื่นขนาดใหญ่แล้วก็แผ่กระจายเป็นวงกว้างออกไปจากบริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครับก็เลยเกิดเป็นสาเหตุน้ำท่วมฉับพลันครั้งนี้ยังไงล่ะครับ
ทั้งหมดนั้นนะครับผมคือสาเหตุการเกิดน้ำท่วมซึ่งเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นเองนะ
อ้าวแล้วอย่างฝีมือของมนุษย์อะค่ะครู
โหเยอะแยะมากอย่างเช่นนะการตัดไม้ทำลายป่าการสร้างเขตเมืองของชุมชนซึ่งไปขวางทางไหลของน้ำเออแผ่นดินทรุดหรือว่าจะเป็นพวกการสร้างพวกคันกั้นน้ำอะไรพวกนี้จ้ะ
สาเหตุแรกที่ทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฝีมือมนุษย์นั้นก็คือการตัดไม้ทำลายป่านั่นเอง ซึ่งสาเหตุนี้ครับเป็นฝีมือของพวกเราเองล้วนๆเลยล่ะครับผม เพราะว่าเมื่อแต่ก่อนแต่ไรมาเนี่ยเมื่อมีฝนตกในป่าบนภูเขามันก็จะมีต้นไม้คอยดูดซับน้ำฝนเอาไว้ใช่ไหมขณะที่รากไม้และต้นไม้คอยขวางกั้นกระแสน้ำให้ค่อยๆลดความรุนแรงลงก่อนจะไหลลงมาสู่พื้นที่ราบ แต่มาเดี๋ยวนี้สิครับเมื่อภูเขาที่เคยมีป่าไม้ปกคลุมเขียวขจีกลายมาเป็นภูเขาหัวโล้นก็เลยเป็นปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีรากไม้และก็ต้นไม้เอาไว้คอยดูดซับแล้วก็ขวางกั้นการไหลของกระแสน้ำที่รุนแรงยังไงล่ะครับส่วนสาเหตุที่สองก็คือการขยายเขตเมืองสร้างชุมชนขวางทางไหลของน้ำโอ้ยนี่แหละครับนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบดำเลยที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเองนะครับแถมยังรวมถึงการสร้างถนนขวางทางน้ำด้วยนะครับก็เลยทำให้น้ำไม่สามารถจะไหลผ่านไปตามปกติมันก็เลยต้องเอ่อล้นท่วมขังทำให้เกิดความเสียหายได้นั่นแหละครับแต่ถ้ายังนึกภาพไม่ออกแล้วก็นี่เลยมาดูการทดลองการไหลของกระแสน้ำนี่ดูนะครับสมมุติว่าข้างบนนี้นะครับคือพื้นที่ที่เป็นทางไหลผ่านของกระแสน้ำเป็นปกติแล้วก็มีแผ่นสีเขียวเนี่ยจำลองเป็นต้นไม้อยู่มากมายเลยส่วนด้านล่างนะครับก็คือสายน้ำหลักที่จะไหลลงสู่ทะเลครับ เอาละมาดูกันนะครับว่าเมื่อเท น้ำลงไปแบบนี้แล้วนี่จะเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมล่ะครับน้ำจะไหลลงสู่ด้านล่างด้วยความเร็วที่น้อยนะครับเพราะว่ามีต้นไม้เนี่ยคอยลดความแรงของกระแสน้ำครับแต่ถ้าไม่มีต้นไม้คอยขวางทางไหลของกระแสน้ำล่ะครับนี่เห็นไหมล่ะครับว่ากระแสน้ำที่ไหลจากด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีความรุนแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่มีต้นไม้เอาไว้เนี่ยก็จะได้คอยขวางกั้นกระแสน้ำนั่นเองครับแล้วทีนี้ถ้าเราไปสร้างถนนหนทางหรือว่าที่อยู่อาศัยกีดขวางทางน้ำล่ะครับอะไรจะเกิดขึ้นดูนี่นะครับเด็กๆเห็นไหมนี่เห็นไหมครับว่าบริเวณแผ่นสีแดงเนี้ยถูกจำลองเป็นพื้นที่ที่เราสร้างถนนหรือว่าอาคารบ้านเรือนเกิดน้ำท่วมขังก็เนื่องจากน้ำไม่สามารถระบายออกไปได้นั่นแหละครับเพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวางทางน้ำอยู่ยังไงล่ะครับ
เอาละเด็กๆนี้ก็เข้าใจถึงสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ฝีมือมนุษย์เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ยยิ่งมีประชากรเพิ่มขึ้นนะเนี่ยครับเรายิ่งมีส่วนทำให้น้ำท่วมด้วยนะครับเนี่ย
อืม ถูกต้องแล้ว
อืมใช่ค่ะนาดาเห็นด้วยกับแชมป์นะคะ
อืม
แล้วในเมื่อสมัยคุณปู่ของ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 คุณ
โอ้ ยดาดาพอเหอะคุณปู่ของคุณปู่จะไม่รู้แล้วคุณปู่คนไหนเนี่ย
<laughs> ก็นั่นเลยค่ะ ในสมัยโน้นเนี่ย ประชากรยังไม่เยอะเท่านี้ การตัดไม้ทำลายป่าก็ยังไม่เยอะเท่านี้
อืม
แล้วมีอุทกภัยเหมือนในสมัยนี้ไหมคะ
มีแน่นอนครับผมแต่มันคงไม่เหมือนสมัยนี้หรอกนะ
ในอดีตอย่างเช่นทุ่งราบภาคกลางซึ่งก็เป็นพื้นที่ราบน้ำท่วมถึงและก็ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยอดีตช่วงฤดูน้ำหลากนั้นก็คือเดือนกันยายนถึงตุลาคมครับซึ่งก็จะมีน้ำจากลำน้ำไหลบ่าเข้าพื้นที่นาข้าวซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติของการที่มีน้ำหลากนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เอ่อล้นไปนอกพื้นที่ที่กำหนดแล้วครับส่วนบริเวณที่ดอนก็จะปลูกข้าวนาดำบริเวณที่ลุ่มก็จะปลูกข้าวฟางลอยหรือว่าข้าวหนีน้ำน้ำที่หลากมาก็นำปุ๋ยจากธรรมชาติเนี่ยมาสู่นาแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจนกระทั่งมีคำกล่าวว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนื่องจากว่าน้ำมันมีที่อยู่ครับมันก็เลยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนมากนัก
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะครูว่า ภัยพิบัติจากน้ำเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
น่าสงสารคนที่ได้รับผลกระทบจังเลยนะคะ เมื่อฤดูฝนที่แล้วเนี่ยณดาก็ได้ยินข่าวน้ำท่วมเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
ช่วงนี้เนี่ยเมืองไทยน้ำท่วมบ่อยบ่อยไม่ท่วมตรงนั้นก็มาท่วมตรงนี้ไม่ท่วมตรงนี้ก็ไปท่วมตรงนู้น
อืม
โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยนะในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมการดำรงชีวิตของคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำท่วมสักเท่าไหร่นะอย่างที่ในที่ราบภาคกลางหรือว่าจะเป็นที่ลุ่มที่อยู่ติดกับแม่น้ำเนี่ยนะครับผมบ้านทุกหลังเนี่ยนะเขาจะสร้างแบบยกพื้นเนี่ยสูงขึ้น เพื่อหนีน้ำนะครับผมแล้วก็ ในการสัญจรไปมาเนี่ยเขาก็ใช้เรือเนี่ยเป็นพาหนะนะครับจะสังเกตว่าบ้านทุกหลังจะมีเรือเนี่ยจอดอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับและยังมีเรื่องของพวกห้วยหนองคลองบึงแล้วก็แก้มลิงตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นที่พักน้ำเอาไว้เพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันจะไม่รุนแรงแล้วก็เลวร้ายเหมือนกับในปัจจุบันนี้ด้วยนะ
และนอกจากที่ครูวิทยากล่าวมานี้นะครับเด็กๆก็ต้องช่วยกันป้องกันการเกิดน้ำท่วมได้เหมือนกันละครับอย่างเช่นการช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ปลูกต้นไม้เอาไว้คอยดูดซับน้ำแล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะครับเด็กๆรวมไปถึงการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองต่างๆด้วยเพราะว่าขยะที่เราทิ้งทับถมกันจนจมลงไปในน้ำเนี่ยนะครับมันจะไปกินพื้นที่กักเก็บน้ำก็เลยทำให้เก็บน้ำที่มีจำนวนมากได้ในปริมาณที่น้อยครับ
แหมครูคะ คนไทยนี่ไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ ครูเวลามีภัยพิบัติ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าสังคมบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าสังคมน้ำใจไงเวลาเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันไม่ใช่นอกจากนะครับผมความสูญเสียของทรัพย์สินและก็ชีวิตนะครับมันยังมีอย่างอื่นตามมาอีกเยอะแยะเลยนะจ๊ะลูก
โห นี่ยังมีอย่างอื่นตามมาอีกเหรอคะครู
อืม
โหยตุ๊ตู่ว่าแค่นี้ก็สาหัสแล้วนะคะ บ้านน้ำก็ท่วม รถก็พัง เสาไฟฟ้าก็หัก ไฟฟ้าก็โดนตัด
อืม
โหยแล้วนี่ยังมีอะไรตามมาอีกเหรอคะ
เรื่องของโรคระบาดไง อย่างเช่น โรคน้ำกัดเท้าจากเชื้อรา โรคปอดบวมนะครับผม โรคฉี่หนู อหิวาตกโรค แล้วก็โรคตาแดง พวกเราเนี่ยต้องคอยระวังกันให้ดีด้วยนะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีสิ่งที่น่ากลัวตามมาอีก อย่างเช่นพวกสัตว์เลื้อยคลานที่หนีน้ำแล้วก็มาอาศัยอยู่ตามบ้านคนไงล่ะครับอย่างงูจระเข้หรือว่าสัตว์มีพิษอีกหลายชนิดเพราะว่าสัตว์พวกนี้เมื่อเราโดนมันกัดเข้าแล้วก็โอ้โหพิษของมันนั้นมีอันตรายถึงกับชีวิตได้เลยนะครับ
ครูครับเราก็รู้แล้วว่าน้ำท่วมนี่มันร้ายแรงขนาดไหนแต่เราจะรู้ได้ไงครับว่าน้ำจะท่วมเมื่อไหร่
อืม อ้าว เขาก็ต้องมีการตรวจว่าระดับน้ำไง ว่ามันเกินจากปริมาณที่เขากำหนดเอาไว้หรือเปล่า แล้วก็ยังมีวิธีอื่นอีกมากมายหลายวิธีเลย อืม
เขา เขาไหนคะครู
อ้าว เขาคนนี้ก็คือกรมชลประทานยังไงล่ะลูก แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเลย <laughs> มองแบบนี้ <laughs> มองกันทำไมจ๊ะ อย่าบอกว่าจะ
จะไปกรมชลประทานค่ะ
ครูครับนี่กุญแจครับ
งานเข้าแล้วครับผม <laughs> อ่ะ ไป ใครถึงรถทีหลังแพ้ อุ้ย สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องหลานครับสวัสดีครับมีอะไรให้คุณอาช่วยเหลือไหมครับ
อ๋อคือพวกเราเนี่ยขอรบกวนถามคำถามนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำตัวก่อนนะคะพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กช่างคิดช่างสังเกตและก็ช่างสงสัยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืมส่วนผมก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ของเด็กๆนะครับ
โอ้ยินดีเลยครับยินดีครับถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือบอกเลยครับบอกบอกผมเลยครับ
อืม
คือคุณครูวิทยาของเรานะคะ บอกว่าที่นี่เนี่ยมีห้องปฏิบัติการที่จะทดสอบระดับน้ำอะค่ะ
ครับ ครับครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ด้วยว่าน้ำเนี่ยจะท่วมหรือเปล่าพวกเราเนี่ยก็เลยอยากมาดูให้เห็นกับตาค่ะ
อ๋อครับตามจริงห้องนี้นะครับอยู่ในความดูแลเขาเรียกว่าศูนย์ประมวลและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ
อืม
อยู่ในความดูแลของผมพอดีเลย
อืม
นะครับเพราะผมเป็นผู้อำนวยการสำนักอุทกวิทยาและบริหารน้ำของกรมชลประทาน มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเรียนเชิญนะครับถ้าอยากจะสอบถามเรียนเชิญนะครับครับครับเรียนเชิญครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้ หุยอารมณ์เหมือนในหนังฝรั่งเลยเนาะ
เขาเรียกว่าห้องศูนย์ประมวลและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำของกรมชลประทานมีไว้สำหรับติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลยนะ
ท่านครับผมแล้วผมอยากจะทราบนะครับว่าแล้วปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับผมเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะเพิ่มขึ้น หรือว่าจะลดลงจะดูจากตรงไหนครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องมาดูในภาพรวมก่อนนะครับเชิญมาทางด้านนี้เลยครับ ครับ เนี่ยหลานๆอันนี้นะมันเป็น ที่สำหรับไว้สำหรับควบคุมดูแลน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับซึ่งจะมีสถานีโทรมาตรนะครับดูแลควบคุมเห็นไหมจุดแดงๆทั้งหมดเลยที่จะคุมลงมาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเรา
ครับ
นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคุณอาอยากจะให้หลานรู้ว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยมันมาจากไหน
อ่า
นะ ในแม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยจะมีลำน้ำสาขาสำคัญนะเป็นเนี่ยลำน้ำปิงวังยมน่าน
อืม
ซึ่งไหลรวมกันเนี่ยมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้ก็จะมาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาส่งมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยามาลงปากอ่าวที่กรุงเทพมหานครและก็สมุทรปราการนะครับนะครับที่สมุทรปราการเนี่ยนะนะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการสังเกตนะครับว่าปริมาณน้ำจะมาเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีการติดตั้งโทรมาตรเขาเรียก ที ซี สอง เนี่ยนะคะ
อือฮึ
นะเราจะเห็นไหมนะเราจะมีการสังเกตจะมีระดับน้ำอยู่ด้านเหนือน้ำและท้ายน้ำอันนี้ซึ่งจะให้เรารู้ว่าปริมาณน้ำจะไหลเข้ามายังกรุงเทพมหานครเท่าไหร่
ต้องขอขอบคุณท่านผอมากเลยนะครับผมที่สละเวลามาสอนนะฮะเด็กๆนะครับ
ครับ และยินดีนะครับยินดีนะครับวันหน้ามามาใหม่อีกมาเยี่ยมพาเพื่อนๆมาด้วย
อ
ครับครับครับ
ืมได้ครับผมต้องขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับผมต้องรีบพาเด็กๆกลับแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับ โอ้ครับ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 ยินดีครับ
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างเด็กๆได้มาดูห้องปฏิบัติการทางน้ำของกรมชลประทานแล้วอะรู้สึกอุ่นใจบ้างไหมเวลาที่เห็นฝนตกหนักๆอะ
ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะครูวิทยา
อืมดีมากอืม
อืม ครูคะ
อืม
เราจะกลับบ้านกันได้หรือยังคะครู
อืม
นาดาหิวมากแล้วอะค่ะ
อืมแชมป์เห็นด้วยครับ
ค่ะ
ครูขอคิดก่อนนะว่ายังไงดีว่ามันควรจะกลับหรือแบบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครูว่ากลับแล้วก็ดีเหมือนกันได้หิว
เขาทราบกันได้ยังไงครับว่าน้ำที่ไหลบ่าลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาจะมาถึงกรุงเทพเมื่อไหร่และจะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือไม่ความรู้คือประทีปวันนี้มีคำตอบครับ นี่คือสถานีตรวจวัดน้ำซึ่งมีการติดตั้งเป็นจุดๆตลอดลำน้ำเจ้าพระยานะครับรวมถึงแม่น้ำสายหลักสายอื่นๆของประเทศในสถานีตรวจวัดน้ำทุกแห่งนี้ก็จะมีเครื่องมือสำหรับวัดความเร็วของกระแสน้ำรวมไปถึงความสูงของระดับน้ำด้วยครับในส่วนของการคำนวณระยะเวลาที่มวลน้ำจะมาถึงเนี่ยเขาจะคำนวณจากข้อมูลความเร็วของกระแสน้ำที่วัดได้อย่างเช่นหนึ่งเมตรต่อวินาทีที่ก็หมายถึงในเวลาหนึ่งวินาทีน้ำจะวิ่งไปได้ระยะทางหนึ่งเมตรหรือว่า สามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับก็เอามาหารความยาวของแม่น้ำสายนี้จากนครสวรรค์ถึงกรุงเทพเราก็จะรู้ว่ามวลน้ำก้อนนั้นจะใช้เวลากี่วันถึงจะมาถึงเมืองหลวงส่วนการหาปริมาณน้ำนั้นเราก็จะใช้หลักของการหาปริมาตรที่ว่ากว้างคูณยาวคูณสูงมาคำนวณครับ โดยความกว้างและความสูงนั้นก็คือพื้นที่หน้าตัดของน้ำก้อนนั้นซึ่งว่ามันจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสูงของระดับน้ำนั่นเอง ส่วนความยาวก็คือระยะทางที่น้ำเนี่ยไหลผ่านสถานีตรวจวัดนั้นในหนึ่งวินาทีนะครับโดยใช้หน่วยเดียวกันเลยซึ่งเมื่อนำมาคูณกันแล้วนะครับก็จะทราบปริมาณน้ำทั้งหมดที่ไหลผ่านแม่น้ำสายนั้นในหนึ่งวินาทีครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ปริมาณน้ำที่ไหลบ่าสู่กรุงเทพทั้งจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำอื่นๆนั้นยังไม่เกินขีดความสามารถในการระบายน้ำน้ำก็จะยังไม่ท่วมหรอกครับแต่ถ้าหากปริมาณน้ำลงมามากจริงๆเขาก็จะลดปริมาณน้ำนั้นนะครับด้วยการระบายน้ำบางส่วนไปสู่พื้นที่รับน้ำด้านเหนือพื้นที่กรุงเทพรวมไปถึงการเสริมคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำให้มันสูงขึ้นการขุดลอกคูคลองหรือว่าสร้างแหล่งกักเก็บน้ำรอบนอกเมืองครับซึ่งก็เลยทำให้โอกาสที่น้ำจะท่วมขังในกรุงเทพเนี่ยมันมีน้อยลงครับ
คิดและช่างสังเกต